ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสจัดโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินและโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวสามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะคะจนถึงวันที่
ครับ
30 กันยายน 2568 นี้ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านบอกนะคะว่าจากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาสร้างความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยทรัพย์สินและพื้นที่การเกษตรดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้จัดตั้งโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินวงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาทไม่มีดอกเบี้ยนะคะ6เดือนแรกนะคะ
ครับ
0% เลยเดือนที่
อืม
7 คิดอัตราดอกเบี้ย MRR ที่ปัจจุบันเท่ากับร้อยละ
ครับ
6.725 นะคะและโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตวงเงินรายละไม่เกิน
อืม
500,000 บาทอัตราดอกเบี้ย MRR ลบร้อยละ 2 ต่อปีค่ะวงเงินรวม 20,000 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนให้ลูกค้าได้เข้าถึงเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำในการฟื้นฟูความเสียหายที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาตินะคะสำหรับนำไปเป็นค่าใช้จ่ายปรับปรุงหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยโรงเรือนการเกษตร หรือเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะรวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรและลูกค้าสามารถลดภาระด้านต้นทุนการผลิตและมีเงินทุนหมุนเวียนในกรณีฉุกเฉินระหว่างการฟื้นฟูจนสามารถกลับมาประกอบอาชีพแล้วก็ดำเนินธุรกิจตามปกติต่อไปได้อย่างเข้มแข็งสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์และยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะ